สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการตั้งค่าชิโน timer ที่ติดตั้งมาในเครื่อง Power Station ขนาด สามพันสามร้อย วัตต์ตัวนี้กันนะครับ ว่าเราจะต้อง set up อย่างไรนะครับ เรามาดูวิธีการตั้งกัน เมื่อท่านเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ พอชิโนทำงาน เวลาเราต้องการจะตั้งค่านะครับ มันจะมีเมนูอยู่ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ตัวแรกก็คือเซตเข้าไป set up ระบบนะครับ อันนี้คือปรับค่าขึ้น อันนี้ก็ค่าลงนะครับ อันนี้คือเปิดปิด ระบบป้องกันนะครับ เช่นถ้าเรากดปิดอย่างนี้นะฮะ มันจะ off นะครับ ก็จะไม่มีการปล่อยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ออกมาทางช่องนี้หรือช่องนี้นะฮะ เขาจะหยุดผลิตไฟ นะ ท่านต้องดูด้วยนะครับ ถ้า off อยู่ท่านต้องกด on อ่า มาดูการตั้งค่านะครับ ท่านต้องกดเซตค้างไว้ ห้า วินาทีนะครับ พอขึ้น up นะครับ ตัวนี้คือไฟเกินนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ โวลต์จะตัดการทำงานนะฮะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องแก้ไขนะครับผมกดค้างนะครับอ่ามาอีกตัวหนึ่งเป็นไฟต่ำนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ โวลต์ จะแก้หรือไม่แก้เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขกันอีกทีนะครับ แต่ตัวที่ต้องแก้นะครับก็คือ Overload นะครับ ตอนนี้ Default ของมันตั้งไว้ หกสิบสาม แอมป์นะครับ เครื่อง สามจุดสาม กิโลวัตต์ เราจะตั้งไว้แค่ สิบสี่ แอมป์เท่านั้นนะครับ จะทำให้เครื่องตัดการทำงานเวลามี overload นะครับ ก็คือท่านใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเกินกำลังของอินเวอร์เตอร์ เราต้องแก้ข้อนี้นะครับ ให้เหลือแค่ สิบสี่ แอมป์ ดังนั้นท่านสามารถที่จะใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าได้สูงสุดพร้อมกันนะครับ ไม่เกิน สิบสี่ แอมป์นะครับ ที่มันขึ้น หกสิบสาม แอมป์ เวลาท่านใช้จริงๆนะ เครื่องมันไปไม่ถึง หกสิบสาม นะ มันตัด มันตัดก่อนแล้วนะครับ แต่อันนี้เราจะให้ชิโน timer เป็นตัวตัดแทนนะครับอ่า สิบสี่จุดศูนย์ นะครับ อ่า และเมนูถัดไปนะครับ ตัวนี้ timer นะครับ เขาตั้งไว้ให้ที่ สามสิบ วินาที เราจะเพิ่มหรือลดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ หน่วยเป็นวินาทีนะครับ หกสิบ วินาทีก็เท่ากับ หนึ่ง นาที เมื่อมีการ overload แล้วเครื่องจะต่อไฟใหม่อัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นคุณสมบัติที่ให้ท่านได้รู้ว่าเมื่อท่านเสียบอุปกรณ์ชิ้นไหนเข้าไปแล้วแล้วเครื่องตัดนะครับก็แสดงว่าชิ้นนั้น overload นะครับ ท่านต้องไปปิดชิ้นอื่นก่อน เช่นท่านเปิดแอร์อยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วท่านหุงข้าว ท่านซักผ้า ท่านรีดผ้าอย่างนี้ แล้วมันตัดนะครับ ท่านก็ต้องอาจจะต้องหยุด ปิดแอร์สักเครื่องหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็มารีดผ้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับ เอาเราลองดู ลองไปดูวิธีการใช้งานกัน ทีนี้ผมจะลองเชื่อมเหล็กด้วย เครื่องออกเหล็กให้ดูนะครับ แล้วดูการกินกระแส นะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมเสียบปลั๊กตู้เชื่อมก่อนนะฮะ นะตู้เชื่อมทำงานแล้วนะครับ ให้ท่านดูการกินกระแสนะฮะตอนนี้คือ ศูนย์จุดห้า ก็คือ standby นะฮะ ก็คือเรายังไม่มีการเชื่อมแต่ถ้าเราเกิดการเชื่อมนะครับมันจะเป็นอย่างไร เมื่อกี้ที่ท่านเห็นเราออกเหล็กนะครับ ปรากฏว่ามันกินกระแสเกินนะฮะ เกินที่เราตั้งไว้ที่ สิบสี่ แอมป์ เพราะว่าตู้เชื่อมจะกินไฟเขาเรียกว่า ไฟพีคนะฮะ ไฟพีคเกิน สิบสี่ แอมป์ ดังนั้นชิโนมันถึงตัดการทำงานนะครับ พอตัดการทำงานแล้ว สามสิบ วิที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้ ก็จะทำให้เครื่องกลับมาทำงานใหม่ นะฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกครั้งนะครับ และดูว่ามันตัดนะฮะ ผมเชื่อมเหล็กนะฮะ เห็นไหมฮะ ตอนที่เชื่อมแล้วมันติดนะ พอลวดติดเนี่ยมันพุ่งไปสิบกว่าแอมป์นะครับ ซึ่งเกิน ดังนั้น วิธีแก้นะครับ ในกรณีนี้เราก็ต้องมา เพิ่มแอมป์นะครับ ไปที่เมนู Overload นะฮะ ผมลองเพิ่มสักยี่สิบก่อนนะฮะ แล้วก็ให้เครื่องทำการบันทึกค่านะครับ เราไม่ต้องทำอะไร เราไม่ต้องไปกดอะไรเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวมันจะกลับไปหน้าแรกเอง อ่า ตอนนี้เครื่องกลับมาทำงานแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจี้ ทูบเหมือนเดิมนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้เครื่องก็ยอมนะครับ ให้เกิน สิบสี่ แอมป์ได้ โดยที่เราสามารถที่จะเชื่อมเหล็กได้จนจบนะครับ เพราะว่าการกินอย่างนี้เขาเรียกว่ากินพีคนะฮะ คำว่าพีคก็คือเวลาลวดติดนะครับ มันทำให้แรงดันไฟเพิ่มขึ้นสูงนะครับ เพื่อละลายลวดเชื่อมให้ขาด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ กรณีนี้ใช้ได้กับเรื่องของปั๊ม พวกปั๊มหนึ่งแรงม้าสองแรงม้าก็เหมือนกันนะครับ ช่วงออกตัวบางทีก็จะมีอาการ เขาเรียกว่ากินกระแสกระชากนะครับ เกินจากที่เราตั้งค่าไว้ เราต้องลองมาปรับดูนะครับ แล้วก็เราสังเกตดูว่า เมื่อกระชากแล้วมันกินไปถึงกี่แอมป์เราก็มาตั้งค่าให้มากกว่านะครับ เพื่อให้ ปั๊มน้ำหรือว่าเครื่องมือช่างของท่านทำงานได้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ไข แล้วเมื่อท่านใช้งานพวกที่ว่า กินกำลังวัตต์สูงๆหรือกระแสกระชากเยอะๆไปเรียบร้อยแล้ว ท่านก็มาแก้ไขค่าให้เหมือนเดิมก็คือที่ สิบสี่ แอมป์นะฮะ เพื่อที่จะป้องกัน การใช้งาน overload ของเครื่อง นะครับ อ่า นะฮะ อันนี้ผมลองลากยาวๆเลยฮะ ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นแนวทางการตั้งค่าของชิโนไทเมอร์สำหรับเครื่อง Power Station สามจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ อุปกรณ์ที่เขาใส่มามันมีประโยชน์นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ไปตั้งค่ามันก็เท่ากับว่าแค่ติดไว้แล้วก็บายพาสเฉยๆนะครับ ดังนั้นท่านต้องตั้งค่าด้วยให้เป็น สิบสี่ แอมป์ เมื่อไหร่ที่ใช้กระแสเกิน ท่านก็ตั้งค่าให้สูงขึ้นมานิดนึงและดูว่าเกินไปเท่าไหร่ ท่านก็ใช้ประมาณนั้นนะครับ แต่ที่สุดแล้วก็ไม่เกินกำลังของเครื่องที่ สามพันสามร้อย วัตต์นะครับ ไม่เกิน สามพันสามร้อย วัตต์ที่เครื่องผลิตได้นะครับ ช่วงพีคอาจจะได้ไปถึง หกพัน วัตต์นะครับ แต่ก็ไม่กี่วินาทีนะครับ เอาไว้เป็นพวก มอเตอร์ เป็นพวกปั๊มน้ำนะครับ ที่ต้องการกระแสสูงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ในการใช้อุปกรณ์ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ